ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนติดด่านนี้กันเยอะอยู่พอประมาณนะ กับด่าน 31-25 นั่นเองนะครับ หลักๆความน่ากลัวของบอสเลยก็คือ skill passive 3อันที่มี Attack Speed รวมๆนะ 90 เลยนะผมดีอันนึงเป็น buff นะแต่ว่าก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะ บอกตรงๆว่าบอสไหนด่านไหนก็ตามที่แบบว่า Attack Speed สูงที่เป็น passive นี่คือแม่งโคตรเชี่ยเลยเอาจริง เพราะงั้นนะผมคลิปนี้นี่ก็เราจะมาแสดงให้ดูแล้วกันว่าไอ้ด่านนี้ผมใช้ทำยังไงให้ผ่านนะผมก็อย่างแรกเลยคือเราจะเตรียมไว้สลับ2แทงนะเพราะว่าบอสในด่านนี้จะตี2ฮิตนะตีปกติ2ฮิต ซึ่งถามว่าแท้ง1ตัวได้ไหมอันนี้บอกก่อนเลยว่าถ้าตัวกลางยืนไม่ไหวนี่คือแบบว่าไม่แนะนำนะเพราะงั้นนี่คือถ้าให้แนะนำนี่คือเอาแท้งยืน2ตัวนะแน่นอน1ตัวกาลาฮันแน่นอนแล้วก็อีกตัวจะเป็นใครก็ได้จะเคหรือเลสลอตอะไรก็ได้ที่แบบว่ายืนไหวๆนะตัวหลังเราจะใช้เป็นกูนิเวียในการ heal แล้วก็ในการชุบชีวิตมานะตัวแน่นอน2ตัวมาตรฐานนะใครไม่มีเทียแมทก็เอาตัวอื่นแทนได้นะหรือว่าจะใส่เป็น heal เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้สำหรับสัตว์เลี้ยงก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น3เลือดนะผมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะ3ตัวให้เน้นเป็นที่เลือดนะผมสำหรับโซผมก็จะใช้เป็นตัวของอิซาเบลนะใครไม่มีนี่ก็ใช้ตัวอื่นได้นะเน้นยืนไว้ก่อนผมจะใช้อิซาเบลเพราะว่า skill สัตว์เลี้ยงก็คือ เป็นการแปะ debuff ลดพลังโจมตีแล้วก็ลดโอกาส critical นะถึงแม้ว่าเขาเรียกไง duration จะน้อยก็ตามแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าเอาวะ <laughs> ประมาณนี้ครับผมในส่วนของกาลาฮันนี่ก็แนะนำว่า ถ้าใครยังมีหอกอยู่แนะนำว่าให้เอามาใส่นะเพราะว่า หอกอันนี้นะครับผมมันจะมีเป็น skill ที่แบบว่าจะลดพลังโจมตีของศัตรูนะผม 5% เป็นระยะ10 วินะซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะอยู่10 วินี่ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับไอเกมนี้นะเพราะงั้นนี่คือใครที่แบบว่ามีหอกนี้อยู่เอามาใส่ให้กาลาฮันนะเพราะว่ากาลาฮันไม่เน้น damage อยู่แล้วเราเอาวันนี้มาให้เป็นนางตีติด debuff ช่วงหนึ่งนะครับผมสำหรับการแนะนำนะผมก็สำหรับใครที่มีการ์ดของคลีเก้นะครับผมที่ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกเปล่านะก็อ่านพิเคราะห์ไปแล้วกันนะครับผมก็ใครที่มีการ์ดใบนี้ผมสามารถใส่มาได้นะเพราะว่าเป็นการ์ดที่แบบว่าลดพลังโจมตีของศัตรูนะส่วนใครที่แบบว่ามีการ์ดเพอร์ซิวาลนะผมสำหรับการ์ดใส่ยืนก็สามารถเอามาใส่ได้เช่นกันนะผมเอาให้ทีมยืนนานขึ้น
이 전투 이겨내겠습니다.
แล้วผมมาเข้าร่วมการต่อสู้แล้วผมก็อย่างแรกก็ไม่มีอะไรมากนะผมรอให้ยืนไปเรื่อยๆนะผม ตอนนี้ก็ทั้งเคทั้ง กาลาฮันก็แบบว่าใช้ skill ความสามารถโกงตายกันไปที่เรียบร้อยแล้ว อะไรระหว่างนี้นะครับผมเราจะรอสักแป๊บหนึ่ง กดของนีออนเดเวเดไปนะผม ทีนี้รอสักครู่หนึ่งกดของกาลาฮันไปนะผมช่วงที่แบบว่าเลือดใกล้บองตายนะทีนี้ก็ปล่อยไปนะครับผมนี่ แล้วก็แบบว่าบอสมันจะใช้แต่ว่าไม่ตายพอดีนะผมทีนี้ก็เราจะรอดสบายนะผมมาทีนี้ก็จัดเต็มได้เลยครับผมแค่นี้จริงๆเลยหลักๆเลยคือกา skill ของกาลาฮันนะผมให้ ใกล้เคียงกับตอนที่แบบว่าบอสจะใช้ท่า ulti นะเพื่อแบบว่าเราจะได้สามารถกันท่าของบอสได้นะผมประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นการวัดใจแล้วว่า ทีมคุณจะยืนรอดได้นานแค่ไหนผมถ้ายืนไม่ไหวก็แนะนำว่าอัพเวลมานะผมถ้ายังยืนไม่ไหวก็หาตัว heal มาเพิ่มนะโอเคแล้วผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะก็สั้นๆให้เนื้อกันใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับด่านนี้หรือว่าด่านอื่นนี่ก็ลองพิมพ์กันมาได้นะผมหรือว่าไม่ก็มาแต่ว่าทักถามใน live stream ได้นะผมโอเคไปละ